บ่เป็นตาเมือก็
แห้งได้แห้งค่ำแห้งได้บัดนี้นะ มีแฮงจังเลยเนาะ แห้งมืดพัดแห้งได้บัดนี้นะ
โอ้ อยู่กล้องบ่มืด
พัดแห้งมืดพัดแห้งได้บัดนี้
ว่าคุณด้วงไปหว่านตรงที่คุณด้วงตกปลาครั้งแรกค่ะ คงจะได้เยอะ ได้ถุงขนม ได้เกิบ ได้เกิบแตะ <laughs> ได้อะไรอีก ได้ข้าวต้ม
ไปบ้านที่เดิม บ้านน้องผู้ใหญ่บ้านหั่นบ่
ได้มะเงาะ <laughs> แล้วก็ได้ปลาน้อยหนึ่ง
บ้านอยู่พุ้นได้หลายอย่าง ได้ขนม ได้มะเงาะ ได้อัน วานนี้ได้แครอทแด่
<laughs>
ได้ปลาซ่อนย่างแด่ วานนี้
อู้ อยู่นี่มีปลาน้อยตัวหนึ่ง มันลอยปลอมปลอมอยู่นี่
ที่ทางอยู่ถึงที่นี่ อยู่จอมที่นี่ อยู่จอมที่นี่บอก นี่ เห็นป่ะ
เอาอัน
เห็นบ่ กองเห็นบ่
เออ บ่เห็น มาพี้ อุ๊ย ตกแล้ว ให้ก้อนต้นใสอีก โอ้ย คันมีไฟฉายนี่อยู่ได้ดนกว่านี้ แม่นบ่
โอ้ ได้แท้
นี่ เห็น เห็นดีเลย
นี่เห็นนะ
โอ้ จีว่ามืด อีพ่อมาเบิ่งนี่
ตาดีไปเลยเนาะ เลยเนาะ บัดนี้ พ่วงกับบ่อนเก่า
แต่ก็ได้ เบิ่นได้นะบนหัน ตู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  ดำ ดำไหม
มันจะบังกล้องไหม
บ่ได้บัง จะเอ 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 ชินเจ้า ชินเจ้า
พอแล้วเนาะ เอาไว้เอามื้อหน้าเด้
ชินเจ้า
แอปมันยังหมด ให้มันเกิดแม่ให้ลูกเด้
ได้บ่
ให้มันเยอะมันเก้า
ได้บ่
บ่ได้ปะนี่นะ พอละ
อีกบ่หนึ่ง
โอ้ พอละบ่
มันก็เกินอีกก็ได้
เออ อย่าไปบังกล้อง ตามกล้องตกแล้วหน่อยนึงนะ
บ่ได้ตก
ปะให้แม่ เอาจำนี้ไว้ ได้ไว้
อีกบ่หนึ่งแม่
เอาอีกบ่หนึ่งกับบ่หนึ่งหั่นเลย ระยะเนาะ ค่ำละ อุ้ย ก็ได้แท้นี่นี่
บ่ได้ปลาพะนั่นมานะ
เออ ขึ้นกล้อง
โอ้ เหยียบหนาม ปลึบ
เอ๊ะ ว่าจะเมือพันแห้งได้ปะนี่
เสร็จ
เนาะ อีกบัดหนึ่งเนาะ บัดเดียวเนาะ
ลองทุ่งๆ ได้ไหม บางเทื่อมันเหลืออยู่
บ่ เนาะ
จุด เพิ่ม ได้บ่ ถ้าได้ตัวเยอะๆ เนอะ มันจะพอกินได้ สบายดี 216 คน สบายดี 216 ท่าน สบายดีเด้อ ได้บ่
พอละเนาะ มื้อหน้าจังมาเบิ่งใหม่เนาะ
ได้บ่ ได้ไหม <laughs> ดำ ทับมิน โอ้
โอ้ย ปวดแขน
มันหนักเนาะ
ประมาณ 10 โลนี่เนาะ แหเนาะ บ่เนาะ มื้อหน้าจังเบิ่งเด้อ
สบายดี 136 คน
136 ท่าน
บ่ แอ่งขวาง แอ่งคำ แอ่งคนเอะ <laughs> ดังได้ปลาก็เอะ คนก็เอะ
ว่างเวียกตอนแลงเนาะ ว่างเวียก มาเบิ่งดูเด้อ
คันเอาหวิงมาแล้วมาซ่อนแถบแคมนี้พอสิได้บ่
ได้
ฮะ
ได้
เดี๋ยวมันจิบ่ได้
ได้
ขนาดควงแหอยู่เกินยังได้
บ่ได้
เห็นบ่ พ่อเห็นบ่ ยังแจ้งอยู่
เห็นผ้าบ่ ผ้าบ่
นี่ มีขี้เฟือน้อยหนึ่ง นี่ นี่ ดำ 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 เอ้ย มานี่ ดำ ดำ เบิ่ง เบิ่ง
เปิดไฟแสงดูเห็นบ่
ขนาดบ่แสงยังเห็นนะพ่อเอ้ย
ฮะ บ่ เห็นอยู่